ดวงรายวันของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ วันที่เกิดวันพฤหัสวันนี้โอ้โหนะคะ วันนี้ดวงดีมากเลยนะคะ วันนี้การเงินค่อนข้างดี มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ ใครที่รอเงินจะได้เงินนะคะ วันนี้มีโอกาสได้เงินพิเศษ เงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น ค้าขายดีมีกำไรนะคะ วันนี้ได้เงินนะคะ ใครรอเงินได้เงินนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางประสบความสำเร็จ เดินทางมีความสุขนะคะ บางคนกำลังคิดจะวางแผนเดินทางไปท่องเที่ยว พักผ่อนภูเขาทะเลน้ำตกกับครอบครัวนะคะ บางคนกำลังคิดจะไปทำบุญนะคะ อยากจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปทำบุญนะคะ ดวงการงานในวันนี้ยิ่งขยันยิ่งดียิ่งได้เงินเยอะนะคะ ดวงการเงินวันนี้คุณมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น ค้าขายดีมีกำไร วันนี้ได้เงินเยอะนะคะ เงินเข้าตลอดนะคะ ดวงความรักของคนโสด มีโอกาสได้พบรักจากการเดินทางท่องเที่ยวทางไกลต่างประเทศ หรือในประเทศ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณสนใจเรื่องการทำงาน สนใจเรื่องการหาเงิน บางคนกำลังวางแผนอยากจะพาคนรัก ครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะภูเขาทะเลน้ำตกไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเทา สีส้ม สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ สาม หนึ่ง ห้า ขอให้คุณโชคดี